ไปดูเรื่องของกองทุนประกันสังคมซึ่งเป็นเรื่องร้อนที่ทางพรรคประชาชนเองนั้นก็ตามเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับรักชนกศรีนอกผู้สมัครบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนมีการโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก แฟนเพจว่าใครจ่ายประกันสังคมนอกจากตึก สกายวายไนน์ แล้วทราบหรือไม่ว่าท่านมีส่วนร่วมเป็นเจ้าของโรงอาหารกระทรวงแรงงานด้วยงบประมาณ สิบสอง ล้านบาทเพื่อให้เท่าให้ดูดีเท่ากับห้างดังๆในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนทั่วไปและข้าราชการในกระทรวงแรงงานนอกจากนี้ยังรณรงค์เชิญชวนประชาชนร่วมโหวตไม่เห็นด้วยในการทำประชาพิจารณ์ของสำนักงานประกันสังคมกรณีการแก้ไขระเบียบการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมที่มีสาระสำคัญเป็นการเปลี่ยนแปลงสัดส่วนคะแนนเสียงของผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งอย่างมีนัยสำคัญ การคว่ำร่างระเบียบเลือกตั้งใหม่นี้สำคัญมาก สาระสำคัญคือการรัฐประหารบอร์ดประกันสังคมผ่านระเบียบเลือกตั้งใหม่ ซึ่งจะบอกว่าถูกต้องตามระเบียบและกฎหมายทุกอย่างก็ได้ แต่สาระสำคัญก็คือคนที่เคยอยู่ในบอร์ดทำมาหากินในประกันสังคมมาอย่างยาวนานวันหนึ่งเมื่อเลือกตั้งแล้วแพ้ไม่สามารถกลับเข้าสู่บอร์ดประกันสังคมได้จึงพยายามทำทุกวิถีทางตั้งแต่พยายามล้มการเลือกตั้งเมื่อไม่สำเร็จก็พยายามเปลี่ยนแปลงแบบเลือกสวเมื่อถูกต่อต้านก็เปลี่ยนมาเป็นแบบเลือกหนึ่งต่อหนึ่งซึ่งสาระสำคัญก็คือการทำลายความเป็นเอกภาพของผู้ประกันตนจากหนึ่งในสามเหลือหนึ่งในยี่สิบเอ็ด ขณะที่ด้านคุณตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานชี้แจงในประเด็นดังกล่าวนะครับว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และได้ผ่านกระบวนการอนุมัติทั้งงบประมาณและการก่อสร้างไปเรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามนะครับได้ขอให้สำนักงานประกันสังคมสรุปข้อเท็จจริงทั้งหมดและรีบรายงานข้อมูลกลับมา นางสาวตรีนุชยอมรับว่าประเด็นดังกล่าวที่อยู่ในตอนนี้สร้างผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของผู้ประกันตนกว่า ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ล้านห้าแสนคน ที่ตั้งคำถามต่อสำนักงานประกันสังคมเพราะเงินกองทุนประกันสังคมทุกบาททุกสตางค์คือเงินที่ถูกหักจากค่าจ้างแรงงานทุกเดือนเป็นเงินที่หักเอาไว้เพื่อความมั่นคงของชีวิตผู้ประกันตนที่จะต้องดูแลตั้งแต่เกิดไม่สบายตายพิการว่างงานอภิบาลบุตรไปจนถึงบำนาญชราภาพที่เป็นหลักประกันยามแก่เฒ่า ข้าราชการเขาก็มีเงินกองทุนกบขนะครับในขณะที่ใครที่ทำงานในเอกชนเนี่ยแล้วก็มีการสมทบสมทบเนี่ยก็มีเงื่อนไขว่าเป็นลูกจ้างแบบไหนลักษณะไหนแล้วก็ทางนายจ้างมีสมทบเท่าไหร่รัฐมีการช่วยเท่าไหร่เงินทั้งหมดเนี่ยเป็นเงินของประชาชนที่ทำงานโดยที่องค์กรประกันสังคมเนี่ยเป็นคนที่นำเงินตรงนี้ไปจัดการไปดูแลให้มีการงอกเงยคำถามก็คือว่าคนที่เขาไปจัดการดูแลเนี่ยเป็นเพียง เจ้าหน้าที่หรือเป็นเพียงคนที่เข้าไปทำหน้าที่ดูแลเงินของพี่น้องประชาชนเงินของคนที่ส่งเท่านั้นแต่มีความจำเป็นไหมที่จะต้องไป ลงทุนในตึกบางตึกที่อาจจะมีความเสี่ยงจำเป็นไหมที่จะต้องไปขยายโรงอาหารที่บอกว่าเพื่อผู้ประกันตนแต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เข้าไปอาจจะไม่ได้มากและมีความจำเป็นไหมที่จะต้องมีปฏิทินจำเป็นไหมที่จะต้องมีหมวก มันก็เลยเป็นคำถามที่ถูกย้อนกลับมาถามครับว่าไอ้เงินทองที่หลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับว่ามันเป็นเงินของเราหรือเปล่าแม้ว่ามันจะไม่ใช่ภาษีแต่ว่ามันเป็นเงินที่ สัมพันธ์โดยตรงกับเงินของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนที่ส่งเข้าไปหลังจากที่เข้าไปอยู่ในระบบของการทำงานนี่คือเป็นประเด็นที่น่าสนใจ